สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันนะคะ ใน topic ที่ว่าอะไรคือสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ กติกานะคะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ The Empress นะคะ และอีกใบหนึ่งนะคะเป็น Chariot ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณมีโอกาสที่จะมงลงได้ค่ะ มีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะ การเงินของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แต่มันมาจากความพยายามนะคะ ความวิริยะอุตสาหะของคุณค่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่ Four of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวของ Eight of Swords ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณจะมีสติมากขึ้นค่ะ คุณจะโฟกัสในเรื่องของการเงินของคุณมากขึ้นนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ตัวของ Eight of Swords บ่งบอกว่าคุณจะใช้สติปัญญาของคุณฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ คุณได้ไพ่นะคะ The Moon และอีกใบหนึ่งนะคะ เป็น King of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณจะมีจินตนาการที่ดีค่ะ หรือว่างานด้านอาหารเครื่องดื่มนะคะ หรือว่างานเพลงต่างๆนะคะ งานที่เป็นศิลปะต่างๆเนี่ยจะให้ผลดีมากๆนะคะ ตัวของ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่ามันจะสร้างผลงานสร้างเงินให้รายได้ให้กับคุณอย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ หรือถ้าใครอะค่ะ มีความคิดไอเดียริเริ่มสร้างสรรค์ในช่วงนี้ก็มีโอกาสต่อยอดเป็นธุรกิจได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจกดติดตามลูกตาลไว้และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ